สวัสดีครับน้องๆครับ <laughs> ผมเป็นสีคุณเทพอย่างงี้เอาละฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ตั้งใจจะลงในวันอาทิตย์ ลงในเพจแล้วก็ในใน YouTube ด้วยนะครับ ที่ถ่ายตรงนี้เพราะว่าจะให้ดูว่าตรงนี้มันเป็นเวลาเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมต้องถ่ายกลางคืน <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมือปิดกัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพาทัวร์ห้องพาดูโต๊ะของพี่แม็กซ์นะครับ ว่ามีตรงไหนมีของเล่นอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้เป็นการแบบว่าเป็นการขิงหรืออะไรนะฮะแบบว่ามันจะเป็นอยากให้แบบเป็นแรงบันดาลใจเผื่อใครอยากจะจัดจัดโต๊ะเฉยๆนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นการ <coughs> เป็นการเตือนสติด้วยนะว่าเราเสียอะไรไปเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะรวมขึ้นราคาด้วยว่าจ่ายอะไรไปเท่าไหร่นะฮะอันไหนจะจำอันไหนจำได้ก็จะบอกอันไหนจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตัดต่อว่ามันกี่บาทนะครับ เดี๋ยวขึ้น insert ก่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยเรามีความฝันว่าอยากจะมีโต๊ะโต๊ะอย่างนี้นี่ เนี่ยมีโต๊ะแล้วก็มีเอ่อมีไฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือมันมันดูไม่มีความเป็น gaming เลย <laughs> ไม่แต่มันโต๊ะมันน่าใช้ไงฮะ มันมีของวางตรงนู้นตรงนี้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มันก็เป็นความตั้งใจตลอดว่าอยากจะมีโต๊ะแบบนี้ วันหนึ่งถ้าเรามีกำลังมากพอเราก็อยากจะทำแบบนี้เอาไว้ใช้เองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาโซนเริ่มจากโซนที่น่าสนใจน้อยสุดเลยแล้วกันครับ ก็คือตรงนี้มุมห้องเนี่ยนะฮะผมเอาไว้เก็บพวก เอ่อขยะไม่ใช่ไม่ใช่ขยะพวกของที่มันไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็รอว่าวันหนึ่งต้องเอาไปขายหรือเอาไปให้คนอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่คอมเก่าคอมเก่าตั้งอยู่นู่นนะครับ ไอ เจ็ด Gen สี่ นะฮะแล้วก็มี จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกวางอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ power supply ลูกนี้ของ Corsair ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปด้วยตัวเองเมื่อเมื่อไม่กี่วันนี้ อ่ารอดด้วยตอนแรกคิดว่าไม่รอดแล้วเปลี่ยนได้กล่องพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกล่องของใหญ่ๆอ่ะเออผมจะกองไว้ตรงนี้นะครับรวมถึงถุงขยะด้วย ถ้ามันเต็มก็จะหอบลงไปทิ้งนะครับเอกสารนิดหน่อยพวกอะไรที่เราอาจจะได้ใช้อะไรจริงๆนะไอ้ของพวกนี้เวลาเก็บเป็นระเบียบแม่งหายากนะฮะถึงเวลาต้องใช้ที่หาไม่เจออะไรก็เลยวางไว้ตรงๆนี้ดีกว่ามีหน้าต่าง นะฮะกลางคืนนะครับทีหนึ่งอัดคลิปทำไมก็ไม่รู้นะถ้าเพื่อนๆมองออกไปที่นอกหน้าต่างนะฮะระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านตรงข้าม บ้านหลังตรงข้ามนี่มีคนฆ่าตัวตายนะ อย่ามองนานแล้วกันครับ มาถึงโซนนี้โซนนันทนาการนะครับ จะเห็นว่าของเล่นเยอะมากนะฮะ จะมีทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้า มีเปียโนด้วยนะครับ มีเปียโนด้วย งานอดิเรกชอบเล่นดนตรีฮะ เล่นแล้วมันคลายเครียดดี แต่นั่นแหละนะฮะ ก็ ก็บางทีก็รู้สึกเล่นเล่นใหญ่ไปหน่อย กีตาร์ไฟฟ้ามันก็จะมีแอมนะครับ เป็นเสียงแตก แต่ว่าแอมไม่ได้เปิดนานมากแล้วดูฝุ่นฝุ่นฝุ่นเกาะขนาด จริงๆมีแอมตั้งแต่แบบว่า อ่าโห โซนนี้ไม่ค่อยได้จัดเลยฮะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้หยิบมาใช้แล้วเนี่ย มีตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ ตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เปิดเยอะแล้ว เสียงมันดังอะไอ้พวกเนี้ย กีตาร์ไฟฟ้าก็เลยจะเล่นเป็น แอมปลั๊กแทนนะครับ แอมปลั๊กก็คือมันเอามาเสียบก้นตรงเนี้ย นะฮะ แล้วก็ต่อสาย หัวเอาหูฟังได้เออนั่นแหละ มันทำให้เล่นเสียงแตกใส่หูฟังได้ไม่ต้องเปิดลำโพงเสียงดังนะครับ กีตาร์โปร่ง อายุนานมาก อันนี้ได้มาตั้งแต่มอต้นแล้วนะครับ กี่ปีแล้ว ถ้ามอต้นอายุสิบห้าใช่ไหม โอ้ ตัวนี้สิบกว่าปีแล้ว ลุง สิบกว่าปีแล้ว อันนี้ก็ เปียโนไฟฟ้านะครับ เล่นไม่ได้เก่งมาก เล่นได้นิดหน่อย พอเป็นเพลงฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะลอง เล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวพาทัวร์ห้องก่อน เลื่อนออกมาข้างหลังเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น ขอโทษฮะ มันก็จะเป็นโซนนะครับ ที่ผมเอาไว้เก็บพวกกล่อง กล่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ พวกกล่องเมาส์ กล่องการ์ดจอ กล่อง กล่องพัดลม อะไรพวกเนี้ย ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันมีประกันอยู่นะครับ ก็ต้องเก็บไว้ แต่ว่าจริงๆนะ เกินครึ่งประกันหมดแล้ว แต่ก็อยากเก็บกล่องเอาไว้อยู่ เพราะว่าเผื่อต้องแบบว่า อ่า ต้องเก็บ หรือว่าต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็เลยต้องต้องมีกล่องใส่อยู่ นะครับ โห โซนและโซนนี้แมงสาบชอบมาครับ ผมไม่ค่อยได้อยากจะยื่น ยื่นมือเข้าไปตรงนี้เลย ปนๆกันไปฮะ สไตล์ ชายฉกรรจ์นะครับ มีดนตรี มี เครื่องของเล่นนะฮะ แล้วก็มีกระเป๋ากล้อง แล้วก็กล่องที่เอาไปเก็บพวก อันนี้จะคล้ายๆกัน จะเก็บพวกสาย แล้วก็หัวน็อตอะไรต่างๆที่เอาไว้ edit เอาไว้ แต่งเครื่องแต่งคอมอะไรพวกเนี้ยฮะ ก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับ สังเกตไว้ว่าตรงนี้ไม่มีโต๊ะเลยนะฮะ เนี่ยข้างล่างนั้นก็จะเป็นตู้ลำโพงนะฮะ ตู้ลำโพงแล้วก็นี่ก็เป็นชั้นวางที่ได้มาจาก แลกสแตมป์เซเว่นนานมากแล้วนะครับ เอ้ยลืมบอกราคาเลย ราคาขึ้นมา ราคา ไอแอมตัวจิ๋วเนี่ย เปิดเสียงแตกได้ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตัวหลังประมาณ ตัวหลังประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ตีว่าเอาให้ เก้าร้อย แล้วกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ เก้าร้อย แล้วก็ตัวนี้ ตอนนั้นซื้อมา พันสอง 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 หรือ พันสาม วะ ให้ พันสอง แล้วกัน เออ พี่บอกก่อนว่าตรงไหนมันมีขยะอะไรนี่อย่าไปสนใจนะฮะ พอดีว่าตรงนี้ไม่ค่อยได้ยุ่งกับมันเลยนะครับ ก็จะมีพวกอีนิกไท นิกไทนี่อยู่มาตั้งแต่ตอนยังเรียน วิทยาลัยอยู่นี่ไม่ได้นี่แหละฮะ โอ้ มันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ กีตาร์ กีตาร์ไฟฟ้า หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ใช้เงินตัวเองซื้อตัวแรกเลยนะฮะ ตัวกีตาร์โป่งนี่ได้มาตอนมอต้น แม่ซื้อให้นะฮะ แม่ซื้อให้ พันสอง พันสองห้าสิบ เออ ใช่ พันสองห้าสิบ ไปเป็นโนไฟฟ้า เป็นโนไฟฟ้านี่เท่าไหร่นะ ประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งพัน มันมีเศษ ผมให้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วกัน บวกเข้าไป บวกเข้าไป อันนี้ก็มีกล้อง มีกล้องโซนี่ กล้องโซนี่ตัวโบราณมากเลย อันนี้ เอ ห้าเจ็ด นะครับ ซื้อมา หมื่นห้าพัน ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่า เพราะว่าเลนที่ใช้ใช้กับ body ตัวนี้มันแทบจะไม่มีแล้วนะครับ หายากมาก นะก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้ครับ หมดครึ่งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลัง โซนไฮไลท์นะฮะ เพราะว่าทุ่มทุนไปกับตรงเนี้ยมากนะครับ <laughs> พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม ตุง โต๊ะคอมพี่แม็กเองครับ ของที่มันไม่ใช่คอมก็มีก็มีติดอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า อย่างนี้นะฮะ เก้าอี้ เก้าอี้ไม่ไม่มีแบรนด์นะครับ เก้าอี้นี่ซื้อมา อ่า พันหนึ่ง ไม่มีแบรนด์นะฮะ ไม่มียี่ห้อ นั่งได้ก็พอแล้ว เออ ก็มีเบาะมันเบาะมันยุบไปแล้วนะฮะ ก็เลยต้องเอาหมอนมาวางไว้อย่างเงี้ยครับ ยุบไปแล้วนั่งนี่คือ ถ้าถ้าถ้าเอาไอ้เขียวๆออกคือนั่งไปนี่คือหลังรู้สึกว่าเลยได้เลยว่าโดนเหล็กนะฮะ โดนเหล็ก โดนรู้สึกเลยว่า โอ้โห เหล็กขั้นอยู่นะครับ อ่ะ ก็นั่งได้นั่งได้ มีเบาะรูปแมวด้วย นี่ เบาะรูปแมว ฮึบ พอนั่งเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า มีสองจอนะครับ จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์กับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ จอนี้เอาไว้เล่นเกม จอนี้เอาไว้ดูหนังฮะ ส่วน ส่วนมากอารมณ์บทเวลานั่งเนี่ย ผมก็จะหันมาอย่างนี้ปุ๊บ เอาขาพาด แล้วก็ดูหนังจอนี้ มัน มันสบายที่สุดละ พยายามจัดโต๊ะให้มันเข้ากับพฤติกรรมของตัวเองนะฮะ คอมพิวเตอร์นะครับ เพิ่งเปลี่ยน power supply ไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอใหม่ด้วยนะครับ ซี พี ยู ประมาณ หกพัน อ่า ซี พี ยู Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ตอนนั้นซื้อ ตอนนั้นนะ เวลานะตอนนั้นนะ ประมาณปีกว่าๆนะฮะ ซื้อมาประมาณ หกพัน ห้าพัน ห้าพัน เกือบ หกพัน อ่ะ ให้ หกพัน แล้วกัน แล้วก็บอร์ด บอร์ดประมาณ พันห้า บอร์ด พันห้า บอร์ด อ่า อะไรนะ ASRock Steel อ่า Steel Legend บี สี่ ห้าศูนย์ เอ็ม โอ้โห ยังจำได้ แรม สิบหก กิก ตัวเท่าไหร่เลย <laughs> ขึ้นราคา จำไม่ได้ แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ ไม่ใช่ จี ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ของ iGame นะครับ ตัวนี้หมื่น หมื่นสอง ฮะ หมื่นสอง ซื้อมาตอน ถือถือว่าได้ราคามาดีซื้อมาตอนลดนะฮะ หมื่นสอง ราคาประมาณตอนนี้ประมาณหมื่นสาม หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า อันนี้ไม่รวมขออนุญาตไม่รวมพวกพัดลมพวกอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ไม่ได้แพงมากตัวละสองร้อยสามร้อยพัดลม พัดลมก็กี่ตัวละ พัดลม หน้าสามตัวบนสองตัวหลังหนึ่งตัวก็เป็นหก หกตัว ตัวละประมาณสองร้อย สองร้อยคูณหกบวกค่าพัดลมไปพันสองแล้วกัน เออ <coughs> หูฟัง SteelSeries Arctis ห้า เออ นะฮะ หลงตัวนี้มาก นี่ขนาดผม อันนี้คือใช้ไปจนหูฟังมันลอกไปรอบนึงแล้วนะฮะ แล้วก็ซื้อหูฟัง เอ่อ ฟองน้ำที่เป็นอะไหล่มาใส่ใหม่ เพราะว่า หลง หลงตัวนี้มาก ชอบเสียงตัวนี้มากนะครับ เป็นพิเศษ นะครับ ดีดีตัวนี้ใช้ดีใช้ดี ตัวนี้ อ่า ราคาเต็ม สามพันสองร้อยห้าสิบ แต่ได้มา สองพันห้าร้อย เออ จอยสติ๊กธรรมดา ไม่ได้มี ราคาอะไร อันนี้ประมาณ หกร้อย มั้ง จอ จอ ซัมซุง ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบสี่ นิ้ว ประมาณ หกพัน ห้าพัน ถึง หกพัน ผมให้ หกพัน แล้วกัน อันนี้ อ่า สเปคคล้ายๆกัน แต่ว่ามันเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ สี่พัน สามพัน เกือบ สี่พัน นะครับ ให้ สี่พัน แล้วกัน กล้อง กล้องตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะฮะ กล้องนี้เอาไปใช้ ใช้ประจำ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีกล้อง กล้องตัวเก่าวางอยู่ข้างๆด้วย มันไม่ได้เสียนะฮะ แต่ว่ามัน มัน มันภาพไม่ชัดนะครับ แล้วมันก็ อันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ ต่อไปคีย์บอร์ดกับเมาส์นะฮะ คีย์บอร์ดกับเมาส์ผมจะไม่ค่อยใช้ของที่มันเป็น high-end เท่าไหร่ มันอันนี้มันแล้วแต่คนนะฮะ แต่ว่าจะบอกว่าใช้ก็ไม่ผิด นะครับ เพราะว่า อ่า อย่างคีย์บอร์ดนี่ จุดเด่นมันแค่มีไฟ อาร์ จี บี แค่นึงของ Revolution Esport นะครับ สวิตช์เป็นสวิตช์ธรรมดาเลยนะฮะ ไม่ใช่ Rubber Dome แต่ก็ไม่ ไม่ได้เป็นพวก Blue Switch Red Switch อะไรพวกเนี้ยไม่ใช่นะครับ เจ็ดร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย ตอนนั้นซื้อมา เจ็ดร้อย แล้วก็เมาส์ เมาส์นี่ก็เหมือนกัน ไม่ได้ค่อย ไม่ ไม่ได้ใช้ของแพงเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างตัวเก่านี่ประมาณซื้อตัวเก่าประมาณ ห้าร้อย ผมก็ใช้จนปุ่มมันถลอกนะฮะ จน <laughs> นึกออกไหมว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันมี อาร์ จี บี อยู่ใช่ไหมฮะ ผมกดจนไอ ไอผิวข้างนอกอะ ผิวดำข้างนอกมันถลอก จนเห็นไฟ อาร์ จี บี ข้างในอะนะครับ เรียกว่าใช้ได้สมบุกสมบันมากกว่าพวกนี้ ผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะฮะ ผมจะให้ความสัมพันธ์กับพวก เอ่อ หูฟังอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ ไมค์ เออ ไมค์น่าจะสุดท้ายมั้ง ไมโครโฟน HyperX เอ่อ Solo Cast ตัวนี้ประมาณ สองพัน เกือบ สามพัน มั้ง หรือ สองพันห้าร้อย ผมให้ สองพันห้าร้อย แล้วกัน คนละครึ่งทาง อ่ะ อันนี้เป็นเมนอุปกรณ์หลักๆ แล้วก็ราคาขึ้นไปแล้วนะฮะ เผื่อแบบว่า เอ้ย ใครอยากมีโต๊ะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆ ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้ แค่ตามงบ แล้วก็ดู ดูจากที่ ดูจากการใช้งานของเราว่าเราใช้งานยังไง เราต้องจัดอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนที่เหลือที่จะพูดไปต่อจากนี้ก็คืออาจจะไม่ค่อยเกี่ยวแหละ นะ แต่ว่าก็เป็นของที่มันอยู่บนโต๊ะนะครับ อย่างไอแผ่นกระจกเนี่ยไอ้นี่มันไม่ได้มากับโต๊ะนะโหฝุ่นเขอะเลย อันนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้มากับโต๊ะนะฮะแต่มันเป็นที่รองที่รองจอแล้วมันจะมีที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี อยู่ข้างๆนะครับ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะฮะจริงๆ จริงๆอ่าจอควรจะวางอยู่ข้างบนนี้นะครับ แต่ว่าพอมีไอ้ชั้นวางนี้แล้วเนี่ยมันก็เลย <laughs> ต้องวางไม่งั้นจอสูงเกินนะครับสาเหตุที่มีชั้นวางอย่างนี้นะเพราะว่าตอนแรก ที่วางแผนจะจัดโต๊ะคอมใหม่ก็คืออยากได้โต๊ะอย่างนี้ขึ้นรูปนี่อยาก แต่มันแพงนะฮะตัวหนึ่งโอ้ กี่กี่พันล่ะ แพงมากนะฮะแพงมากแต่ว่าอาจสำหรับบางคนอาจจะแพงก็ได้เพราะว่าเอ่อโต๊ะตัวเนี่ยเขาตัวเป็นหมื่นใช่ไหมตัวนี้ก็ยังอยู่หลักพันอยู่ก็ใครซื้อก็ได้ก็ก็ซื้อเอาฮะแล้วแต่ละกันนะครับแต่ว่าความตั้งใจผมคือแบบว่าแค่อยากจะได้ช่องไว้เก็บคีย์บอร์ดแล้วก็อยากได้ชั้นวางข้างบนอยู่แค่นี้ก็เลยซื้อชั้นวางไม้ตัวเนี้ยสองตัวนะฮะตัวละสามร้อยนะฮะสองตัวก็หกร้อยอ่า ส่วนข้างบนก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์ <laughs> ไม่ใช่อุปกรณ์ของที่ เราอยากตั้งเอาไว้โชว์นะฮะ ดูจากจอก็จะเห็นว่าผมเนี่ยชอบไอรอนแมนมากนะครับข้างบนก็จะมีสามตัวด้วยกัน เฉลี่ยตัวละเฉลี่ยนั่นตัวละเจ็ดร้อยอ่าตัวละเจ็ดร้อยถูกต้องนะครับมีตัวกระตุนตุ๊กตานิดหน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็นของเก่าแล้วที่จะทิ้งไว้ในกล่องก็เสียดายก็เลยมาวางที่วางไว้บนนี้นะครับไอไฟข้างหลังนี่ไม่ได้มากับไอ้นี่นะครับผมซื้อมาต่อเอง เพราะว่าเดี๋ยวตอนนอนผมก็จะปิดไฟไฟบนฝ้านะฮะก็จะเปิดไฟอันนี้ไว้เพราะว่ายังก็ต้องเปิดอยู่ดีเพราะว่าผมต้องเสียบชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ เออเคสนี่มันกี่บาทนะ เคสนั่นมันพันกว่าก็บวกไปอีกพันแล้วกัน ลืมบวกเคสด้วยเมื่อกี้บวกค่าคอมสรุปรวมทั้งสิ้นพี่แม็กเสียเงินกับห้องนี้ไปเท่าไหร่ ประประมาณนะอ่ะขึ้นมาเลย ผมไม่รู้ว่าตัวเลขตอนนี้เท่าไหร่แต่ว่าประมาณเพราะว่าจริงๆ <coughs> เพราะว่าจริงๆมีอีกหลายอย่างที่ผมไม่ได้บวกเข้าไปนะครับพวกไอ้พอวอลเปเปอร์ข้างหลังนี่ก็ตาม แปะเองด้วยนะฮะนี่เป็นสีนี้แค่ข้างเดียวแล้วเป็นเป็นถึงแค่นะ มันเป็นสติกเกอร์นะฮะแต่ว่าโอ้โหติดดีมากอันนี้ติดดีมากติดง่าย นะครับ หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้บวกเข้าไปก็คิดว่ามันก็เล็กๆน้อยๆแต่ที่บวกมาให้ทั้งหมดนี้ก็คือหลักๆแล้วนะฮะว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ อ่าใครที่อยากได้แบบว่ามี มีความตั้งใจจะจัดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าจะเป็น แรงบันดาลใจให้ได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะไม่ได้หรูมากแต่ก็ใช้งานได้พอสมควร นะฮะส่วนตัวแล้วผมโอเคมากกับการ อ่า จัดห้องอย่างนี้นะครับทุกอย่างที่จัดในห้องเนี่ยไม่ได้แบบว่าจัดในวันเดียวนะครับมันงอกมาทีละอันสองอันอันสองอันปรับตรงนู้นเพิ่มตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจะบอกว่าอย่าโต๊ะโต๊ะคอมที่มีตอนนี้มันก็พอจะเป็นแบบว่า reference ให้ใครสักคนได้แต่ก็มันไม่ได้งอกมาในวันเดียวนะครับอ่าผมต้องเก็บ ทีละนิดเพิ่มทีละหน่อยกว่าจะได้แบบห้องแบบนี้ขึ้นมานะครับอ่าไม่ได้แบบว่าโอ้ยเงินไปกองเอาเงินไปโยนเลยก้อนเดียวแล้วเสกห้องนี้ขึ้นมาเลยไม่ใช่นะทุกอย่างในห้องนี้มีมีประวัติหมดไม่ว่าอะไรวางตรงไหนนะครับแม้แต่แบบว่าอ่าอะไรนะกำแพงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจำได้อยู่ว่าวันนั้นที่เราเป็นคนลอกติดเองกับมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับกว่ามันจะมาอย่างนี้ได้ก็ อ่านั่นแหละมันค่อยๆงอกมานะฮะตรงไหนมันไม่ต้องเอาไปเป็นแบบอย่างก็ไม่ต้องนะฮะอย่างไอ้ตรงแบบเนี้ยมันรกนะฮะผมไม่ได้ค่อยได้ไปจัดมาเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปสูงสิงกับมันส่วนใหญ่จะโยนของเข้าไปซะมากกว่าก็อย่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับอ่าดูอะไรที่ดีก็ดูเป็น เอาไปจำนะฮะเอาไปใช้นะครับอะไรที่ดีนะฮะสุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแนะนำมาได้ว่า อ่าห้องพวกเนี้ยผมมันจะมีการเปลี่ยนแปลง บ่อยอยู่แล้วนะครับคุณอามาเคยมาบ้านผมประมาณ สองสาม ครั้งแล้วเขาบ่นอยู่ว่ามาห้องผมเลยห้องไม่เหมือนเดิมทุกทีเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาแบบว่าอ่ะ คือไอโซนเนี่ยนะฮะนี่ที่ที่ผมบอกว่ามันไม่มีโต๊ะเนี่ยนะครับ ความตั้งใจนะอนาคตก็คิดว่าอาจจะหาโต๊ะยาวสักตัวหนึ่งนะยาวไปถึงนู่นเลยประมาณประมาณเมตร เมตรสองอ่าประมาณเมตรสองแล้วกัน นะเนี่ยวางแล้วก็เอาตู้ลำโพงล่างเนี่ยออกเพราะว่าจะได้เอาของพวกเนี้ยของพวกเนี้ยไปเก็บใต้โต๊ะได้แล้วก็เราก็จะมีพื้นที่ในการ อ่าเขียนหนังสือหรืออะไรพวกเนี้ย นะเดี๋ยวปิดคลิปด้วยการ เล่นเปียโนให้ฟังสักสองสามเพลงแล้วกันใครที่ อิ่มแล้วกับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ปิดคลิปได้เลยนะฮะปิดคลิปได้เลยครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ น่าจะเล่นดังมากไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันตีหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะเล่นเพลงช้าๆให้ฟังแล้วกัน ได้ยินไหมได้ยินไหม ต่อไปเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับเป็นของเล่นอีกอันนึงที่ favorite มากๆนะฮะเล่นแล้วคลายเครียดได้ดีมากนะครับนี้ก็คือ amp plug นะฮะ amp plug ก็คือมันจะเอาเสียงไปต่อ ใส่หูฟังได้นะฮะแต่ว่าผมจะต่อเข้าลำโพงเล็กและกันเสียงจะได้ไม่ดังมากนะครับ ท้ายแล้วตกหล่นตัวไหนไปบอกกันได้นะฮะ จะได้เดี๋ยวจะไม่ตอบเผื่อแบบลืมบอกราคาตัวไหนไปอะไรอย่างเงี้ยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วันจันทร์ครับ บ๊ายบายครับ